สวัสดีค่ะ พบกับ SonyaVariety นะคะ วันนี้ SonyaVariety จะมาอัปเดตเรื่องโครงการเราชนะนะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน แล้วได้ลงทะเบียนไปแล้ว หรือให้ผู้อื่นลงทะเบียนให้นะคะ อย่างไรก็ตามแต่ท่านไม่มีสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะ แล้วท่านได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว แต่ท่านไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อ สิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ มีสองกรณีหนึ่งก็คือท่านไม่จำเป็นต้องไปที่ธนาคารเพื่อรับรหัสหกหลัก ท่านสามารถไปใช้จ่ายซื้อของกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะได้เลยนะคะ แล้วตอนที่ท่านไปซื้อของเนี่ยนะคะ ร้านค้าเขาก็จะ ให้ท่านซื้อของเสร็จแล้วเขาก็จะสแกนใบหน้า เราจะใช้วิธีสแกนใบหน้าแทนรหัสหกหลักนะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีรหัสหกหลักนะคะ แล้วก็สองก็คือสำหรับผู้ที่ไปลงทะเบียนไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารแล้วนะคะ แล้วได้รหัสหกหลักมาทางร้านค้าทางถุงเงินเนี่ยค่ะเขาก็ ให้ท่านจับจ่ายใช้สอยเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะให้ท่านใส่รหัสหกหลักนะคะเขาก็จะถามท่านว่ารหัสหกหลักของท่านอะไรแล้วเขาก็จะใส่รหัสหกหลักลงไปที่แอปถุงเงินของเขานะคะ ก็เท่านี้ก็เป็นการซื้อเรียบร้อยแล้วจับจ่ายใช้สอยได้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่สำหรับท่านที่เออรู้สึกว่าเกรงว่าจะ สแกนหน้าไม่ผ่านบางทีเนี่ยการสแกนหน้าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันท่านก็สามารถนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดของท่านเนี่ยค่ะไปที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะไปให้เขา ดำเนินการยืนยันตัวตนแล้วก็เพื่อที่จะให้รับรหัสหกหลักมาแล้วก็ท่านก็ต้องจำรหัสหกหลักนั้นไว้ด้วยเพื่อที่จะไปจับจ่ายใช้สอยสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะค่ะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ SonyaVariety ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะรับฟังข่าวสารในคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ